สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมคุณกำลังอยู่กับช่วงรีวิวครึ่งสปอยครึ่งนะครับอันนี้จะเป็นหนังเก่านะที่มันเชื่อมโยงกับหนังที่ผมเพิ่งที่ผมเพิ่งไปดูนะครับผมก็คือถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้วของผมก็คือเป็นคลิป Godzilla versus Kong นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ผมอยากจะเอาความรู้สึกเก่าๆมาพูดคุยนะครับผมเกี่ยวกับหนังที่มีความเชื่อมโยงกันก็คือ Godzilla King of the Monster นั่นเองนะครับโดยที่ผมจะอ้างอิงความรู้สึกเก่าเป็นหลักนะครับโดยที่จะมีการเชื่อมโยงกับหนังเรื่อง Godzilla versus Kong เล็กน้อยนะครับผม เดี๋ยวจะมาคุยให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับก็รีวิวก่อนนะครับในภาพรวมแล้วก็เดี๋ยวไปเจาะกันในเนื้อหาของการสปอยแล้วกันเนาะก็คือเรื่องของการรีวิวนะครับสำหรับเรื่องนี้นะผมอยากจะพูดถึง part แรกก่อนนะครับผม part แรกก็คือจะมีเรื่องของปมจากภาคเก่าเนาะแล้วก็ปูบทไททันอื่นๆแต่อะไรนะครับแล้วก็เรื่องของบทมนุษย์ที่มีความดราม่าเกินไปหน่อยนะครับเรื่องของการปูบทจากภาคเก่าก่อนถ้าเกิดว่าเราได้ดูหนังเรื่องนี้มันจะต่อเนื่องมาจาก Godzilla สองพันสิบสี่ เนาะซึ่งใน การที่เกิดความเสียหายจากการต่อสู้ในภาคนั้นน่ะมันก็ส่งผลมาถึงตัวละครในภาคนี้นะครับผมก็ปมก็แน่นอนน่าจะเป็นปมที่เป็นเชิงลบหน่อยนะครับก็จะมีการปูบทมาว่า ไอตัวละครตัวเนี้ยมันมีความนึกคิดยังไงกับ Godzilla ในภาคก่อนๆนะครับผมแล้วก็ จากที่เราได้เห็นในตัว teaser เนี่ยมันก็จะมีดร.ซิริซาวะใช่ไหมที่เขาอ่ะยังยืนยันว่าก็อดซิลล่าเนี่ยเป็นพวกเดียวกับมนุษย์พวกเราสามารถอยู่ร่วมกันได้นู่นนี่นั่นนะครับทีนี้เนี่ยรัฐบาลของอเมริกาเขาก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่เขาก็จะพยายามที่จะกำจัดก็อดซิลล่าออกไปอ่าทีนี้เนี่ยมันก็เลยเกิดความขัดแย้งขึ้นแต่ว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นระหว่างมนุษย์ที่เห็นด้วยกับก็อดซิลล่ากับมนุษย์ที่ไม่เห็นด้วยกับก็อดซิลล่าแล้วก็เนื้อหาต่างๆเนี่ยมันก็จะปูไปว่าสองฝ่ายเนี่ยเขาจะพูดคุยกันยังไงเขาจะต่อต้านกันยังไงเขาจะมีการโน้มน้าวอีกฝ่ายนึงยังไงให้รู้ว่าฉันเป็นฝ่ายถูกเออผมว่าเรื่องของการปูปมจากภาคเก่ามาถึงภาคนี้มันก็มีการเชื่อมโยงที่ดีนะครับผมแล้วก็จะบอกว่าหนังเรื่องนี้ มันเกิดขึ้นในไทม์ไลน์ของปี สองพันสิบเก้า นะครับแต่ว่ามันก็มีการพูดถึงคองที่มีการแสดงตัวออกมาในช่วงแบบสงครามเวียดนามตอนนั้นนะครับผมก็คือในในภาคของหนังเนาะมันก็มีการเอาพูดเพราะว่าคองถือเป็นหนึ่งไททันที่อยู่ในจักรวาลของ Monsterverse นี้นะครับอ่าเขาก็มีการเอ่ยถึงคองด้วยอืมแต่ว่าเอ่ยถึงไม่มากครับผมให้พอปะแล่มปะแล่มเพื่อที่จะปูไปหนังเรื่อง Godzilla versus Kong นั่นเองนะอ่าทีนี้พอเป็นหนังเรื่องนี้เขาตั้งชื่อว่า King of the Monsters ใช่ไหมครับ ราชามีเพียงหนึ่งเดียวแต่ว่าก็จะต้องมีไททันตัวอื่นเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าตัวประกอบนะถ้าเกิดว่าเราได้ดูจาก teaser เราก็จะรู้ว่ามันมีตัวที่เป็นเขาเรียกว่า monster หรือในหนังเนี่ยจะเรียกว่าไททันนะครับตัวอื่นเนี่ยโผล่มาด้วยอืมแต่ว่าเราก็จะเห็นว่าไททันหลักของภาคนี้มีทั้งหมดสี่ตัวนะครับก็คือพระเอกของเราก็อดซิลล่าใช่ไหมแล้วก็จะมีโรแดนนะครับที่เป็นนกไฟมีมอธร่าแล้วก็มีคิงกิโดร่าอ่าซึ่งไอ้สี่ตัวเนี้ยจะเป็นตัวหลักที่มีบทบาทแต่ว่าตัวอื่นเนี่ยผมว่าใน part ของการปูบทไททันที่ผมบอกเนี่ย แต่ของผมเนี่ยคือว่ามันปูบทมาก็ก็โอเคนะ <laughs> แต่ว่า เหมือนมีเพื่อเอาไปใช้ในจุดประสงค์ใดจุดประสงค์หนึ่งเดี๋ยวผมจะไปพูดใน part spoil นะครับเออคือเหมือนแบบว่า ปีศาจไทไททัน monster แต่ละตัวเนี่ยเขาไม่ได้แบบ ปูบทขึ้นมาให้มันดูยิ่งใหญ่ขนาดนั้นซึ่งอย่างที่บอกเราก็เข้าใจได้เพราะว่าไททันหลักมันก็มีสี่ตัวเออถ้าเกิดว่าเอามาปนเประยำตำบอลกันมากเกินไปอย่างเงี้ยมันจะทำให้เกิดความเสียหายของบทของตัวหลักสี่ตัวได้เออเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าการใช้ไททันในเชิงแบบตัวอื่นนะในเชิงตัวประกอบก็คงเป็นเหตุผลประมาณนั้นละกันเนาะส่วนเรื่องที่สามนะครับบทของมนุษย์นะมีความดราม่ามากไปหน่อยนะคือต้องบอกว่าถ้าเป็นพูดถึงเชิงของดราม่าเนี่ยถ้าเทียบกับ Godzilla เวอร์ชันสองพันสิบสี่ เราจะเห็นได้ว่ามันก็มีความดราม่าที่ว่าเออพ่อไม่เข้าใจลูกลูกไม่เข้าใจพ่อแล้วสุดท้ายพ่อต้องเสียไปแล้วลูกก็รู้สึกผิดที่น่าจะเชื่อพ่ออะไรเงี้ยมันก็จะมีความดราม่าในเชิงนั้นแต่ว่าเรื่องเนี้ยมันมีความดราม่าอย่างที่บอก มันมีปมจากภาคก่อนมาแล้วปมนั้นอ่ะมันถูกมาขยี้ในภาคนี้เออแล้วทีนี้เนี่ยปมของภาคเนี้ยมัน มันเหมือนขยี้มากเกินไปหน่อยนะผมว่ามันเหมือนกับเป็นฉากบังคับให้เสียน้ำตามากเกินไปอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นเรื่องของครอบครัวด้วยแหละเออเพราะว่าในตัวเอกที่ดำเนินเรื่องหลักของของภาคนี้นะครับมันก็คือเหมือนกับมีความเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกเออเขาก็ต้องเหมือนกับมีการนำเนื้อหาเข้าไปในเชิงนั้นเออว่าแบบว่าเนี่ยครอบครัวของเรามีปัญหากันแบบนี้เออแล้วฉันเห็นไม่ตรงกับคุณคุณเห็นไม่ตรงกับฉันฉันอยากทำแบบนี้คุณอยากทำแบบนั้นคุณจะไม่หยุดจริงๆเหรออะไรเงี้ยมันก็จะมีความขัดแย้งกันเนาะทีนี้เนี่ยตัวแปรก็จะเป็นตัวลูกนะครับผมตัวลูกก็คือน้องเมดิสันนะเออเขาก็จะเหมือนกับ อยากให้มันเป็นแบบนี้แต่ว่า พ่อแม่กลับทำแบบนี้เออมันก็จะมีปมแบบที่เขาเรียกว่าขยี้ความสัมพันธ์ของสามคนนี้ซึ่งก็ถามว่าจบแบบ happy ending ไหมสุดท้ายแล้ว มันก็พูดยากนะครับอืมแต่ถือว่าคือถ้าถ้าตัวหนังจริงๆก็จบค่อนข้างโอเคแต่ว่าเรื่องของปมมนุษย์เนี่ยผมว่ามัน มันก็ปูมาตลอดเนาะแต่ว่าตอนท้ายมันก็เหมือนกับจบด้วยความสำคัญของตัว monster อยู่ดีเออผมก็เลยว่าบทมนุษย์เนี่ยมันมันเหมือนกับขยี้จะขยี้ก็ขยี้ไม่สุดบวกกับว่าเราไปดูหนังในเชิงของ King of the Monster ไงเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะไปดูมนุษย์ขนาดนั้นเออผมก็เลยรู้สึกว่าบทของมนุษย์เนี่ยมันค่อนข้างจะไม่ค่อยทัชกับตัวผมเท่าไหร่ละกันนะครับผม หัวข้อรีวิวต่อไปนะครับผมก็จะมีสามเรื่องที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะก็คือการต่อสู้ของแต่ละตัวในความหมายคือพวกไททันนะครับข้อสองคือเนื้อหาของคำว่าไม่แหวก teaser นะครับข้อที่สามคือฉากต่อสู้โดยรวมนะที่ผมรู้สึกนะผมรู้สึกยังไงนะเดี๋ยวจะเจาะไปทีละอันละกันนะครับข้อที่หนึ่งคือเรื่องของการต่อสู้ของไททันนะครับ ไททันอย่างที่ผมบอกตอน part เมื่อกี้ว่า บทของไททันเนี่ยมันมีหลายตัวนะครับถ้าเอาจากในหนังเนี่ยไททันที่ค้นพบตอนนี้มีทั้งหมดสิบเจ็ดตัวแต่ว่าที่เขาเอามาเล่นจริงๆในหนังเรื่องนี้ก็มีแค่สี่ตัวก็คือจะเป็นก็อดซิลล่าโรแดนมอธร่าคิงกิโดร่านะครับพอเหมือนกับว่าไอ้สี่ตัวนี้เป็นตัวหลัก ไอ้ตัวอื่นก็จะเขาไม่ค่อยได้เข้าร่วมการต่อสู้ในหนังเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าเขาก็เอาบทของไอ้สี่ตัวเนี้ยมาเล่นมาให้เราดูว่าแต่ละตัวเนี่ยถ้ามันเจอกันจะเป็นยังไงก็อดซิลล่าถ้าอยู่กับมอธร่าจะเป็นยังไง ก็อดซิลล่าเจอคิงกิโดร่าจะต่อสู้กันแบบไหนอ่าแล้วก็เอาโรแดนไปต่อสู้กับกิโดร่าอ่าและเสร็จปุ๊บมีกิโดร่าต่อสู้กับมอธร่าด้วยคือแบบเป็นวงจรมากสุดยอดแล้วโรแดนพอเจอก็อดซิลล่าแล้วมันทำอะไรยังไงเงี้ยคือแบบ เออมันมันก็มันก็เอาการต่อสู้ความสัมพันธ์ของไอตัวไททันแต่ละตัวเนี่ยเอามาแบบว่าจับแบบปูยี่ปูยำเขาเรียกอะไรปนเปกันแบบว่าเออแบบ ค่อนข้างโอเคนะสำหรับตัวผมเออผมรู้สึกว่าโดยรวมมันค่อนข้างดีแล้วก็มันดูเป็นเหตุเป็นผลว่าไอตัวเนี้ยถ้าเจอกับไอตัวเนี้ยมันสู้ได้สู้ไม่ได้แล้วพอไปเจอกับไอตัวนี้ปุ๊บไอเนี้ยสู้ได้สู้ไม่ได้เออมันก็จะมีความแบบพลิกผันให้เห็นว่าสเกลพลังของแต่ละตัวเนี่ยมันมีการไต่ระดับเป็นยังไงบ้างเออทีนี้เรื่องของการไม่แหวก teaser เนี่ยที่ผมบอกก็คือว่า เอ่อมันจะมีเรื่องของ ตัวละครนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างแล้วก็มันจะมีความสามารถในการที่จะโจมตีอะไรยังไงได้บ้างผมรู้สึกว่าบางฉากอะถ้าเกิดว่าดูใน teaser จะมีฉากหนึ่งที่เหมือนกับกิโดร่าสยายปีกแล้วก็มีสายฟ้ากระจายอันนี้ผมว่ามันไม่ควรจะมาอยู่ใน teaser นะมันเป็นความสามารถที่ค่อนข้าง epic เลยทีเดียวอืมแล้ว ฉากที่ก็อดซิลล่า burning เออเนี่ยผมว่ามัน คือที่มาที่ไปของในเรื่องเนี้ยมันก็บอกมาดีนะว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นได้แต่ว่าผมรู้สึกว่าไอฉากที่ก็อดซิลล่าคำรามและเป็น burning เนี่ยผมว่าไม่ควรใส่เข้ามาใน teaser เลยอะมันดูเป็นฉากที่แบบมันคือเป็นท่าไม้ตายแล้วอะนึกออกปะพอมันเป็นท่าไม้ตายที่แบบเอาไว้ปลิดชีพศัตรูอะไรขนาดนั้นอะคือแบบมันไม่ควรจะเอามาใส่ใน teaser หรือเปล่านะอันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวละกันนะครับส่วนฉากต่อสู้โดยรวม ก็ผมจะบอกว่าหนังเรื่องนี้ผมมีโอกาสได้ไปดูทั้ง IMAX แล้วก็ โฟร์ ดี เอ็กซ์ นะครับผมคือต้องบอกว่ามันสุดยอดไปเลยครับก็คือว่าฉากต่อสู้โดยรวมเนี่ยถามว่าถ้าเกิดว่าเราดูในปกติแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรมากแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราดูใน โฟร์ ดี เอ็กซ์ หรือแบบ IMAX เนี่ยเราจะเริ่มเห็นความสั่นสะเทือนของมันว่ามันรุนแรงมากน้อยแค่ไหนเออแล้วก็มันสุดยอดมากคือถ้าเกิดว่าเราดูใน โฟร์ ดี เอ็กซ์ เนี่ยคือแบบสั่นเป็นสั่นกระเทือนเป็นกระเทือนไอตัวไหนคำรามทีเก้าอี้ก็โยกซะแบบปวดหัวเลยอะไรเงี้ยก็มีนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยฉากต่อสู้โดยรวมแล้วก็ เรื่องของการปล่อยพลังของแต่ละตัวนะครับความสามารถของแต่ละตัวมันก็ จะเชื่อมกับเรื่องของการไม่แหวก teaser หน่อยละกันนะครับความสามารถใน การใช้การโจมตีแบบนี้ของไททันแต่ละตัวเนี่ย บอกได้เลยว่าก็ยังไม่แหวก teaser อยู่ดีนะครับก็คือเราเห็นว่าอย่างฉากโรแดนบินผ่านเมืองแล้วแบบโอ้โหแบบเมืองเสียหายมากมายจากลมพายุจากปีกของมันเนี่ยผมว่าอันนี้ก็เป็นการเฉลยความสามารถหนึ่งของโรแดนแล้วถามว่าในตัวหนังมันมีอะไรนอกเหนือจากนั้นไหมไม่ค่อยอืมก็ถ้าถ้าพูดถึงถ้าเราไปดูเต็มเรื่องเราจะไม่ค่อยเห็นความสามารถอื่นของโรแดนแล้วนอกจากว่าตอนเปิดตัวของมันมันโหดขนาดนั้นนะเออนะครับก็ในส่วนการรีวิวพูดภาพรวมก็จะประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเจาะประเด็นการ spoil หน่อยละกัน อืมเรื่องของ spoil นะครับนี่ก็ให้ดูเป็นภาพเลยว่า เนื้อเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเทไปที่สองตัวนี้จริงๆนะครับเรื่องของไททันตัวอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าไม่มีบทบาทเยอะนะครับที่โผล่มาไม่ว่าจะเป็นคุมงก้าใช่ไหมเป็นเบฮิมอสอะไรพวกนี้คือโผล่ออกมาก็ตัวสุดท้ายเนี่ยสุดผมจะพูดถึงไททันตัวอื่นว่าบทบาทของมันอ่ะมีเพียงมาเพื่อสรรเสริญก็อดซิลล่าในตอนจบครับอืมก็คือตอนจบเนี่ยก็อดซิลล่าก็ตามชื่อเรื่องเนาะ King of the Monster การที่จะสรรเสริญให้มันได้ว่ามันเป็น King จริงๆเนี่ยก็ต้องมีแบบพวกบริวารซึ่งไม่ใช่มนุษย์นะมนุษย์ไม่ถือว่าเป็น เป็นคนที่จะมาบูชาก็อดซิลล่าได้แบบแล้วมันดูขลังขนาดนั้นต้องเป็นสัตว์ประหลาดที่อยู่ในระดับเดียวกันตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วบทบาทของไอ้พวกสัตว์ประหลาดพวกนี้มันก็มาทำหน้าที่ในช่วงตอนจบที่ก็อดซิลล่าประกาศความเป็นราชานะครับบทบาทของไททันตัวอื่นมีแค่นี้จริงๆอ่าทีนี้เรื่องของ ไททันที่เป็นโรแดนกับมอธร่าเนี่ยผมขอพูดในลักษณะที่ว่าไอ้สองตัวเนี้ยก็มีบทบาทที่เข้ามาต่อสู้กับก็อดซิลล่าแล้วก็มอธร่าอยู่เหมือนกันเนาะคือต้องบอกว่าถ้ามองในมุมของการต่อสู้เนี่ย อ่าถ้าเจาะรายละเอียดเลยนะเราจะเห็นได้ว่าก็อดซิลล่าเนี่ยสู้กับคิงกิโดร่าตั้งแต่แรกเลยเพราะว่ามีการในในในเรื่องของด็อกเตอร์ด็อกเตอร์อ่าที่เป็น แม่ของนางเอกเนี่ยเขามีการเขามี plan ที่จะร่วมมือกับผู้ก่อการร้ายนะครับผมอารันโจนาเพื่อที่จะปลดปล่อยไททันทั่วโลกเลยพอเขามี plan อย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ไอ้พวกไททันอื่นมันก็โผล่มาแต่ที่บอกตัวหลักเนี่ยมันก็มีมาเจอกันนะครับตัวแรกเนี่ยก็อดซิลล่าเจอกับคิงกิโดร่าเสร็จปุ๊บกิโดร่าหายไป ก็อดซิลล่าก็ออกตามตัวแบบกิโดร่าเลยว่าจะแบบจะกำจัดให้ได้อะไรอย่างนี้เนาะพอเสร็จปุ๊บเนี่ย มีการปลดปล่อยโรแดนออกมาพอโรแดนไล่ล่ามนุษย์ช่วงแรกที่ตื่นขึ้นมาจากการจำศีลเขาก็ไปเจอกับกิโดร่าแล้วพอต่อสู้กับกิโดร่าปุ๊บมันก็ให้เห็นสเกลชัดอะว่า ตัวของโรแดนทำอะไร กิโดร่าไม่ได้เลยเออก็คือพ่ายแพ้ไปเลยแล้วสุดท้ายตอนที่ยกอ่าในการต่อสู้ครั้งที่สองที่แบบว่ากิโดร่ามาประกาศมาประกาศความเป็นราชาเพื่อที่จะเรียกตัวไททันอื่นๆออกมาเนี่ยเออมันก็โรแดนก็ยอมสวามิภักดิ์กับกิโดร่าเลยนะครับแล้วตัวโรแดนก็เป็นมีบทบาทอีกอันหนึ่งก็คือการต่อสู้กับมอธร่าอ่าต้องบอกก่อนว่าช่วงท้ายมอธร่านะครับผมพูดถึงมอธร่าบ้างมอธร่าโผล่มาก็เหมือนกับว่ามาช่วยก็อดซิลล่าที่จะต่อสู้กับ ตัวกิโดร่าเนาะก็คือก็อดซิลล่าเนี่ยเหมือนกับสู้กับกิโดร่าอยู่แล้วมอธร่ามาช่วยแล้วก่อนที่จะมาช่วยตรงก่อนที่จะมาสู้ตรงนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าเขาก็พยายามที่จะเรียกหาก็อดซิลล่าเรียกให้ก็อดซิลล่าฟื้นฟื้นตัวขึ้นมาเพื่อที่จะมาต่อสู้นะเออก็คือเหมือนให้เห็นมันให้เห็นชัดอะว่ามอธร่าเนี่ยอยู่ฝ่ายของก็อดซิลล่านะครับแล้วพอมอธร่ามาสู้กับกิโดร่าได้ไม่เท่าไหร่ก็ไปสู้กับโรแดนแล้วไปสู้กับโรแดนปุ๊บ ผมอะนึกถึงโปเกมอนนะ คือโรแดนเนี่ยถ้าเป็นโปเกมอนเนี่ยมันคงเป็นธาตุไฟกับธาตุบินอ่ะเออแล้วถ้าเป็นตัวของมอธร่าเนี่ยถ้าเป็นโปเกมอนผมก็คงคิดว่ามันเป็นโปเกมอนธาตุแมลงกับธาตุบินคือถ้าเกิดว่าไฟบินเจอกับแมลงบินตายครับผมมอธร่าสู้ไม่ได้ก็พอจะรู้อ่ะ <laughs> ก็พอเดาได้เนาะแต่ว่าต้องบอกว่าพีคเหมือนกันที่เออถ้าโจมตีสุดท้ายของโรแดนเนี่ยมันเจาะจึกโรแดนก็คือเอาเหล็กในจะต่อยโรแดนแล้วโรแดนก็ร่วงไปแต่แต่สุดท้ายก็ไม่ตายนะอืมทีนี้เนี่ย ในฉากเนี้ยผมรู้สึกว่ามันก็มันก็เซอร์ไพรส์นิดนึงว่าเออการที่เราเห็น มอธร่าสู้กับโรแดนแล้วมอธร่ามันมีการพลิกแพลงแบบเนี้ยเออผมว่าไอฉากแบบเนี้ยฉากแบบนี้นี่แหละครับฉากที่แบบว่าอ่าปลิดชีพศัตรูแบบสำคัญสำคัญอย่างเงี้ยมันไม่ควรจะมาอยู่ใน teaser แล้วอันเนี้ยผมว่าทำได้ดีนะครับแต่สุดท้ายแล้วมอธร่าก็ต้องพ่ายแพ้กับกิโดร่านะครับโดน Gravity Beam ยิงทีเดียวตายหองเลยนะครับตายหองก็คือแบบกลายเป็นพลังให้กับก็อดซิลล่าอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้ part ต่อมาผมอยากจะพูดถึงเรื่องการต่อสู้สามยกของคิงกิโดร่ากับก็อดซิลล่าก่อนนะครับผมคือต้องบอกว่าถ้าพูดถึงการต่อสู้ของตัวเอกกับตัวร้ายก็อดซิลล่าคือตัวเอกกิโดร่าคือตัวร้ายอันนี้ชัดเจนอืมก็คือว่าผมมองว่าสามยกอ่ะกำลังดี อืมก็คือว่าอ่าถ้าเกิดว่าการต่อสู้รอบแรกมันเหมือนกับ เสมอเออเพราะว่า กิโดร่าเพิ่งตื่นขึ้นมาจากภูเขาน้ำแข็งยังงงงงงวยอยู่ๆก็อดซิลล่าก็โผล่มาแต่ว่าเหมือนไอ้สองตัวเนี้ยมันจะจำกันได้ว่ามันเป็นศัตรูเก่าแก่ซึ่งกันและกันมันก็เลย fight กันไปรอบหนึ่งแต่ว่ากิโดร่าก็บอกว่าเออกูไม่อยากสู้แล้วกูขอบินหนีไปก่อนละกันอะไรอย่างงี้เออมันก็บินหนีไปแล้วยกสองก็มาต่อสู้กันในทะเลอ่าซึ่งในในตรงเนี้ยในในยกสองเนี่ยผมว่าก็ถือว่าเป็นเสมอได้เหมือนกันเนาะเพราะว่า มีการแทรกแซงของมนุษย์ก็คือยิงระเบิดออกซิเจนออกมาแล้วทำให้ ก็อดซิลล่าเนี่ยบาดเจ็บหนักเลยเพราะว่าก็อดซิลล่าถือเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกแล้วถ้าเกิดว่าโดนระเบิดออกซิเจนทำลายออกซิเจนเข้าไปเนี่ยมันก็ทำให้ก็อดซิลล่า เป็นอันตรายถึงชีวิตได้เหมือนกันแล้วเนื้อเรื่องมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับแล้ว กิโดร่าเป็นตัว เป็นเหมือนเป็นไททันที่แบบเป็นสัตว์ต่างดาวนะครับผมก็เลยไม่ได้รับผลกระทบจากตัวระเบิดทำลายออกซิเจนที่ทางกองทัพยิงมาเออแต่ว่าสุดท้ายแล้วกิโดร่าก็บาดเจ็บจากการที่ต่อสู้กับก็อดซิลล่าก็คือหัวขาดไปหัวหนึ่งอ่าแล้วทีนี้กิโดร่าก็ไป เรียก monster ทั่วโลกให้ตื่นขึ้นมาเพื่ออาละวาดเออแล้วทีนี้เนี่ย มันก็เป็นฉากหนึ่งเนาะที่พูดถึงด็อกเตอร์เซริซาวะครับที่เขาไป พยายามจะปลุกชีพก็อดซิลล่าเนาะเพราะว่าในในเบื้องต้นเนี่ยก็อดซิลล่าบาดเจ็บจากการต่อสู้ยกสองซึ่งก็ไม่ได้แพ้คิงกิโดร่าซะทีเดียวนะครับแต่ว่าเขาบาดเจ็บแล้วเขาก็ไปอยู่ในเขาเรียกว่าเหมือนกับบ้านของตัวเองนะครับก็คือใต้มหาสมุทรนั่นเองแล้วดรเซริซาวะเนี่ยเป็นคนอาสาที่จะไปปลุกชีพก็อดซิลล่าตัวนี้นะครับแล้วก็ก็อดซิลล่าก็ตื่นขึ้นมาแล้วได้รับพลังใหม่ อ่าได้รับแบบความแข็งแกร่งขึ้นมาก็คือเหมือนกับได้ได้ได้อ่าเขาเรียกอะไร regenerate อะทันทีเลยอะไรเงี้ยแล้วก็พร้อมที่จะไปสู้กับคิงกิโดร่าแล้วก็คราวนี้มนุษย์ก็ประกาศที่จะเข้าร่วมสู้กับก็อดซิลล่านะครับผมเพราะว่าเขาเห็นแล้วว่ากิโดร่าเนี่ยเป็นศัตรูแน่ๆเออแล้วพอการต่อสู้ยกที่สามนี่แหละยกที่สามเหมือนกับว่ากิโดร่าเนี่ย ไม่กลัวแล้วกิโดร่าพร้อมที่จะลุยแล้วนะครับไม่มีการหนีไม่มีการอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วก็มนุษย์ไม่ได้แทรกแซงที่ทำให้การต่อสู้ต้องแบบจบแบบบังคับไปเนาะเออซึ่งตัวนี้ผมมองว่าเป็นการต่อสู้ที่มันมากครับผมตามตามแบบ ในยกสามเนาะของทั้งสองตัวนี้นะครับต้องบอกว่าในส่วนของการต่อสู้ของทั้งทั้งสองตัวเนี้ยมันกินเวลาสำหรับผมนะผมรู้สึกว่ามันกินเวลาค่อนข้างนานอะแต่ว่ามันรู้สึกว่าแป๊บเดียวเอองงไหมคือมันเพลินอะผมว่าการรู้สึกไอการต่อสู้ยกสุดท้ายของสองตัวนี้มันเพลินเพราะว่ามีแม้ว่าจะมีโรแดนกับมอธร่ามาคั่นเวลาผมก็รู้สึกว่าการการดูไอ้สองตัวนี้ fight กันมันเพลินเอามากๆเลยนะครับอ่านั่นเองแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย Burning Godzilla อ่าเรื่องของ Burning Godzilla อันนี้ก็ต้องคุยกันนะครับผมว่าอย่างที่บอกมันออกมาใน teaser แล้วมันเป็นท่าไม้ตายขั้นสุดยอดที่ใช้คำว่าเอามาเพื่อกำจัด King Ghidorah โดยเฉพาะเลยนะครับคือเหมือนตอนแรกอะเราจะเห็นว่า พลังของกิโดร่ากับก็อดซิลล่าเนี่ยมันอยู่ประมาณนี้เหมือนจะสูสีกันแต่พอมายกสามอะกิโดร่ามันขึ้นมาอย่างเงี้ย มันเหนือกว่า แล้วสุดท้ายพอ Burning Godzilla มาปุ๊บเนี่ยมันก็ Burning Godzilla มันก็เหนือมาอีกอะคือแบบ เออเว้ยข้ามสเกลพลังกันง่าย <laughs> ง่ายดีนะครับคือแบบคือเหนือกว่าคิงกิโดร่าเหนือกว่าขนาดไหนเหนือกว่าขนาดที่ว่า ถ้าเกิดว่าก็อดซิลล่าเสียท่าปุ๊บมันสามารถลากก็อดซิลล่าขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ทิ้งลงมาได้เลยอ่ะโอ้โหแล้วแบบการโจมตีแต่ละอย่างก็คือแบบก็อดซิลล่าได้รับความเสียหายเจ็บหนักเลยเพราะว่าไอ้ที่จริงมันก็ถือว่าสามรุมหนึ่งได้เหมือนกันเนาะ <laughs> เออกิโดร่าสามหัวของมันนี่คือแบบมีความคิดแยกออกจากกันนะครับแล้วก็สามารถร่วมมือกันต่อสู้ได้กันอย่างแบบดีมากเลยเออเพราะฉะนั้นเนี่ยถือเหมือนเป็นสามรุมหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็อดซิลล่าก็เลยเสียเปรียบแล้วทีนี้ตอนสุดท้ายพอ Burning Godzilla มาอย่างที่ผมบอกสเกลพลังแม่งก็ up ขึ้นอีกการโจมตีไม่กี่ครั้งของ Burning Godzilla สามารถสังหารกิโดร่าได้อย่างง่ายดายเออผมว่าก็เป็นเป็นการต่อสู้ที่ฮาร์ดโหดดีนะครับเสียดายว่าไอ้ตัวอย่าง มันดันปล่อยฉากนี้ฉาก Godzilla Burning ออกมาแล้วก็อย่างที่บอกมันก็ไม่มีอะไรเหนือไปกว่านั้นแล้วผมก็เลยเอ่อรู้สึกว่าเสียดายนิดนึงนะครับแต่ว่าภาพรวมผมรู้สึกว่าเป็นหนังที่ค่อนข้างโอเคคือต้องบอกว่า Godzilla เนี่ยมันมาเต็มเรื่องเหมือนกันอืมเพราะว่าถ้าเรามองดีๆ เราจะสังเกตได้ว่า Godzilla เนี่ยมันออกมาน้อยมากนะในภาค สองพันสิบสี่ แต่ภาคเนี้ยโอ้โหคือขนาดแค่เรือของพวกแบบกองทัพอะไป ลงใต้ทะเลเห็น Godzilla เฮ้ย มันก็ยังมี Godzilla ให้เห็นเออชัดเจนอะไรขนาดนั้นอะเออคือแบบพอ ฉากจบปุ๊บมายกสองปุ๊บก็อดซิลล่าก็โผล่มาแล้วก็อดซิลล่าก็สู้เห็นกันชัดๆแต่ว่าตอนฉากสุดท้ายก็ขอขอขัดใจอีกนิดนึงว่ามันมันก็มืดไปอะเนาะ <laughs> บางทีการต่อสู้ในตอนกลางคืนเนี่ยผมเข้าใจว่านะผมเข้าใจนะว่ามันเอาไว้เพื่อแบบทำ ซี จี ให้มันง่ายเออแต่ว่า มันก็ดูยากอ่ะอืมแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าปิดท้ายนะครับว่าในส่วนของอันนี้อันนี้เป็นความรู้สึกก่อนที่จะดู Godzilla versus Kong ไงแต่พอไปดู Godzilla versus Kong ผมรู้สึกว่าใน part ของอ่า Godzilla versus Kong เขาสามารถแก้ในส่วนตรงนี้ได้ดีมากอ่าก็คือว่าถ้ามองจากมุมมองของผมณตอนนั้นเนี่ยผมว่าอ่าถ้า มองจากภาพรวมผมรู้สึกว่าเป็นหนังที่ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรเยอะครับก็คือ มีความมันมีเอา monster มาตีกันแล้วก็เอาบทมนุษย์มาดำเนินเรื่องแม้ว่าอย่างที่ผมบอกมันจะดราม่าไปนิดนึงอ่าแต่ผมมองว่ามันหฤโหดมันสนุกสนานมันแบบว่า แบบมันอะเออต้องบอกอย่างนี้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าความมันที่ผมได้รับจากหนังเรื่องนี้มันก็เลยต้องทำให้ผมให้คะแนนหนังเรื่องนี้ไปที่ สิบเต็มสิบอีกแล้วครับผมเท่ากับ Godzilla versus Kong เลยใช่ไหมเออผมผมว่ามันเป็นหนังที่ดีครับมันเป็นหนังที่สนุกอ่าพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บอ่ะก็ให้เต็มสิบละกันนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าผมผมอิ่มเอมตั้งแต่ดู teaser แล้วการดู teaser มันก็เหมือนเป็นการที่เราได้เอมอิ่มเอมกันเนาะกับฉากความมันแล้วแบบยิ่งผมฉากก็อดซิลล่าวิ่งเข้าปะทะกับคิงกิโดร่าในยกสามเนี่ยติดตาผมมากเออผมรู้สึกว่าฉากเนี้ยเขาก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีตั้งแต่ teaser แล้วแล้วพอเป็นหนังมาปุ๊บผมรู้สึกว่าพอมีความต่อเนื่องของฉากที่มันต่อสู้ที่เราแบบไม่ได้แหวกแนวอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ว่ามันก็เป็นฉากความมันที่เราได้เห็นเออเพราะว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับของหนังญี่ปุ่นเก่าๆอ่ะที่เขาทำก็อดซิลล่าตีกับอ่าก็อดซิลล่าตีกับกิโดร่าใช่ไหมเออมันก็เป็นแบบโทคุซัตสึนะเป็นแบบชุดยางอะไรเงี้ยไม่ได้แบบใช้ ซี จี จ๋าขนาดนั้นเออผมรู้สึกว่าความอลังการมันก็เลยมาอยู่ในหนังภาคนี้ได้แล้วผมก็ เต็มใจที่จะให้สิบคะแนนนะครับด้วยความลำเอียงอย่างเห็นได้ชัด <laughs> นะอ่าเดี๋ยวช่องผมก็คงมีหนังมารีวิวเรื่อยๆแหละเดี๋ยวก็คงเห็นหนังเรื่องที่ไม่ได้เต็มสิบบ้างแหละเออมันก็ต้องมีบ้างนะอ่านะครับแต่ผมเป็นคนใจดีผมชอบให้คะแนนหนังเยอะเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นคนอินง่ายนะครับผมอ่าสำหรับวันนี้ก็คงมีมาพูดคุยเกี่ยวกับหนังเรื่อง Godzilla King of the Monster ให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวไหนๆเรื่องของการคุยเรื่องของหนัง Monsterverse มาขนาดนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมี คองแล้วก็มีก็อดซิลล่ามารีวิวด้วยละกันเนาะเป็นรีวิวครึ่งสปอยครึ่งเหมือนกันนะครับผมที่จริงก็มันสปอยเลยก็ได้นะแต่ว่าผมอยากจะพูดถึงรีวิวภาพรวมก่อนอย่างว่าแหละให้ให้ให้เห็นว่าแบบความรู้สึกโดยรวมเป็นยังไงแล้วก็เจาะลึกรายละเอียดเป็นยังไงนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังนะครับผมและเดี๋ยวคงได้พบกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและเดี๋ยวไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ